สวัสดีค่ะ พบกับใบเตยนะคะ แล้วก็ช่วง รักน้ำรักป่ารักความสะอาดหมาของคุณนั่นเองนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความสะอาดหมาน้อย หรือว่าทำการชัก ชะล้างนะคะซักล้างนะคะ สุนัขของคุณที่มีกลิ่นคล้ายขยะเปียกซึ่งบ้านนี้เนี่ยนะคะ ทั้งสองชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เสือนะคะ แล้วก็ดัมโบ้พี่เสือเนี่ยเราจะไม่เรียกพี่เสือเพราะเขาจะไม่หันมาพี่เสือเนี่ยได้ชื่อตั้งแต่เกิดแต่เขาจะไม่หันมาแต่ถ้าเรียกว่าสุนสารนะสุนสารจะวิ่งเข้ามาหาเรานะคะ นั่นคือพี่เสือหรือว่าสุนสัน แล้วก็จะมีดัมโบ้ดัมโบ้ก็คือพี่บันบุญนะคะ เรียกว่าดัมโบ้เนี่ยดัมโบ้จะไม่เห็นถ้าบอกว่าบ้านบุญบ้านบุญดัมโบ้จะวิ่งมา โอเค เราจะเริ่มการซักล้างสุนัขนะคะ ให้สุนัขของเราเนี่ยซ่อนตัวไปก่อนตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นอยู่ใน ขังไว้ในคอกหลังบ้านนะคะ จริงๆไม่ใช่ปล่อยวิ่งเล่นแต่พื้นที่เล็กๆนะคะ แต่วันนี้เนี่ยนอกจากการซักล้างธรรมดาแล้วเนี่ยเราจะมีการทำสปา เธอสปาหมา อุปกรณ์เนี่ยนะคะที่ เราจะต้องทำสปาหมาเนี่ยนะคะ หลังจากการฟอกอาบน้ำแล้วเอ้ยเอามาฟอกอาบน้ำก่อนฟอกอาบน้ำเนี่ยเราควรใช้สบู่เด็ก ไม่รู้หรอกว่าเขาทำเพราะอะไรแต่เห็นเขารีวิวแล้วเขาต้องทำแบบนี้สบู่เด็ก แล้วเห็นที่เลอะตรงนี้ไหม เลอะไหมเลอะเพราะว่าตะกี้เอาแบบถุง refill มาเติมมันก็เลยเลอะแต่ไม่ล้างออกนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะที่เราอาบน้ำหมาซักล้างหมาเนี่ยถ้าที่เลอะเนี่ยอย่าอย่าให้เสียดายแล้วเอาถูตัวหมาได้นะคะ ให้เป็นแชมพูเด็กเพราะอะไรเพราะพี่บั่นบุ้นเนี่ยนะคะหรือว่าพี่ดัมโบ้เนี่ยเขาแพ้ง่ายตุ่มจะขึ้นปกติใช้สบู่ธรรมดาสบู่ก้อนแล้วฟอกตุ่มขึ้นเสียเงินรักษาอีกเพราะฉะนั้นใช้สบู่เด็กที่สำคัญที่สุดหมาหลับตาไม่เป็นอาจจะหลับตาแต่ว่าแบบเวลามันแสบมันก็จะชอบถลึงตา no more tear ไม่แสบตานะคะ นี่คือส่วนซักล้างมีแค่นี้เองกับสายยางแล้วก็มีน้ำแต่ว่าอีกหนึ่งส่วนนั่นก็คือการทำสปาสปาหนาสปาของหมาน้อยเนี่ยนะคะเราจะต้องมีอ่างไม่ว่าจะเป็นอ่างจากุชี่นะคะหรือว่าจะเป็นอ่างหินอ่อนก็ยิ่งดีเพราะว่าอ่างหินอ่อนเนี่ยนะคะเมื่อโดนแดดถ้าเป็นหินอ่อนแท้นะคะโดนแดดแล้วเนี่ยหรือว่าจะโดนอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ร้อนเธอหมาจะสบายนะคะซึ่งวันนี้เราก็สั่งวันนี้เขามาส่งแล้วนะคะเป็นอ่างหินอ่อนนะคะเป็นสีเขียวไข่กา นะคะอ่างหินอ่อนสีเขียวไข่กานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะที่เห็นว่ามีรู เดรนน้ำออกได้นะคะเวลาที่น้ำมันอาจจะมากเกินไปนะคะแถมมาให้รูเดียวไม่เป็นไรนี่คืออ่างหินอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวไข่กาจากนั้นเนี่ยนะคะการทำสปาเนี่ยเราควรจะมีพวกที่เป็นอ่า herb นะคะหรือว่า herb สมุนไพรต่างๆซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้ ไม่ใช่มะนาวแป้นจำหลัดเบอร์ยี่สิบเก้านะคะแต่ว่าจะเป็นมะกรูดซึ่งไม่รู้เบอร์ สำหรับหมาบ้านไหนเนี่ยนะคะที่มีปัญหาโรคผิวหนังผิวหนังอาจจะแห้งเกินไปหรือว่าอาจจะมันเกินจนแบบมีกลิ่นเหม็นอะไรต่างๆนานามะกรูดช่วยได้เธอขานี่มะกรูดนะคะนอกจากจะบำรุงขนแล้วเนี่ยนะคะตามธรรมชาติแล้วก็ยังช่วยรักษาหมาที่เป็นโรคผิวหนัง จะด้วย จะ นำมะกรูดเนี่ยนะคะขูดเธอฉันมีที่ขูดค่ะนี่ที่ขูดขูดแบบนี้ นะคะเราจะขูดเข้าไปในอ่างจากุชี่เดี๋ยวเรามาช่วยกันมา
เรามีทั้งหมดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกลูกจริงๆเราซื้อมาสี่แต่ว่าแม่ค้าแถมนะคะเราจะขูดเราจะขูดเพื่ออะไรเพื่อเอาน้ำมันจากผิวมะกรูดนะคะเพื่อไปบำรุงขนนะคะหรือว่าเส้นขนเส้นผมของหมาตัวน้อยของเรานั่นเองขูดไปเรื่อยๆอย่าหยุดแล้วขูดอ่ะไอตัวใส่ไอตัวเนื้อมันข้างในไม่เอาเอาเฉพาะเปลือกมันนั่นเองนะคะขูดไปเถอะนะคะขูดเยอะๆแน่ใจก็ขูดมันขูดรีดขูดเนื้อค่ะตอนนี้หมาไม่รู้ตัวจ้ะว่าแต่โดนซักล้างนะคะสกปรกมากคือมันเหม็นแบบ โอเคคุณคะตอนนี้เนี่ยเรา เอ่อทำให้เป็นเป็นแบบผุยผงเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมที่จะเหมือนบาดไหมไม่บาดหรอกมันกริดเข้าไปในเนื้อนิดนึงแต่ตอนนี้ก็รู้สึกโอเคขึ้นแล้วค่ะ อู้นี่เราก็ได้เปลือกมะกรูดเนี่ยนะคะแล้วก็เราก็เหลือไอ้ลูกๆใช่ไหมอ่ะจริงๆสารภาพเถอะเลยสองลูกมันมีหกไงแต่ทำได้สี่แล้วเหนื่อยมันร้อนเธอมันร้อนเพราะฉะนั้นเอาแค่สี่ลูกก็พอนี่ในนี้เราก็จะได้เป็นผงแล้วนะคะจากนั้นเนี่ยนะคะไม่เสียดายอย่าเสียดายแต่เราเสียดายก็เลยใส่ลงไป ไอ้ลูกที่แบบมันถูกขูดอ่ะเราก็ใส่ไว้ในนี้ด้วยแล้วเพื่อจะให้เจ้าหมาน้อยของเราได้แช่นะคะเราจะเปิดน้ำใส่ไว้ในนี้จังหวะที่เราเปิดน้ำแล้วก็รอนะคะเพื่อที่จะให้น้ำมันจากผิวมะกรูดเนี่ยมันว่องขึ้นมาเราก็จะไปนำตัวผู้โชคดีนะคะเราลองมาทายกันซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีท่านแรกที่ได้มาอาบน้ำนะคะฟอกด้วยสบู่โนมอเทียนะคะพร้อมกับการแช่ในอ่างสมุนไพรสีเขียวไข่กาใบนี้เปิดน้ำไว้ก่อน ผู้โชคดีท่านแรกของเราคือพี่สุดสันหรือพี่เสือค่ะ พี่เสือ เอาละค่ะเราจะมาวิเคราะห์นะคะ ระบบ กายภาพ เฮ้ย เสือฉี่ทำไมวะ เสือฉี่แล้วนะคะ มา พี่เสือเนี่ยนะคะจะมีความสกปรกเนี่ยนะคะอยู่ตรง wrinkle เขาบริเวณนี้นะคะ จริงๆเขาสกปรกทั้งตัวนะคะแล้วก็ที่ก้นนะคะมีอึติดปะปลายนะคะนอกนั้นโอเค โอเคเดี๋ยวเรามาอาบน้ำกันพี่เสือชอบอาบน้ำค่ะ มาพี่เสือเย้มานี่นี่มา อ่ะเราจะอาบแล้วนะคะ เร็ว นี่อาบจ้า ล้างก้นก่อน เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะพี่เสือของเราเนี่ยก็กำลังเปียกปอนเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะต่อไปเราจะพาไปแช่อ่างสมุนไพรสมุนไพรนะคะเพื่อที่จะให้เอ่อ herb หรือว่าสมุนไพรของเราเนี่ยนะคะชาล้าง มอบความสดชื่นให้กับสุนสันของเราสุนสันลุย นี่นะเราของมาสุสันชอบนะคะ บุ้มนี่อันนี้โอเคโอเคนี่ที่ถูถูถูนะคะเพื่อให้ของเรานี่เป็นที่หอมสดชื่น นี่ โอเคไป และนี่นะคะก็คือพี่สุนสันนะคะที่เราได้อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้แหวกว่ายในอ่างจากุชี่นะคะ หินอ่อนสีเขียวไข่กาของเรานั่นเอง สะอาดสะอาด สะอาดไหม สุนสันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเหลือบ้านบุญ นะคะบ้านบุญคือ หนึ่ง ความสกปรกแห่งบ้านนี้ เดี๋ยวเราไปพบกับบ้านบุญ พี่เสือหอมแล้วสุนสันสุนสันเป็นเด็กดีนะ เอาแล้วอีกหนึ่งหนุ่มมาแล้วค่ะคุณ ความสกปรกนะคะ ระดับอภิมหานิรันดร์กุลคือตัวนี้ อภิมหานิรันดร์กุลโป๊ะ นี่นะคะบ้านบุญลันเป็นบ้านบุญบ้านบุญลันบ้านบุญนั่งก่อนนั่งนั่ง นั่งลง นั่งลง นั่งก่อนเร็วนั่ง เชื่อฟังมากค่ะ เชื่อฟังมากๆไม่เป็นไรอาบน้ำนะคะบ้านบุญชอบ ให้ดูก่อนความสกปรกนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ลงไปทั้งหมดโสโครกมากๆนะคะ นะคะ นะคะมา ลุยเลยจ้าฉันมากับตาเองค่ะชอบร้อนนะคะชอบนะคะนี่ที่ชอบร้อนนะคะก่อนนะคะ โอเคค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะ เราก็อาบน้ำนะคะ เจ้า กระซู่และกรูปีของเราเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำไปปล่อยคืนสู่ป่านะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการอยากรับไปเลี้ยงเราจะแถมอาหารเม็ดสามกระสอบฟรีๆไปเลยนะคะ ลาไปก่อนนะคะกับน้องใบเตยและช่วงรักน้ำรักปลารักหมาให้อาบน้ำจริงๆจำชื่อช่วงไม่ได้มันคิดสดตลอดนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ